สบายดีทุกคนสบายดีสบายดีเด้อตอนนี้เราอยู่ที่ กัวลาลัมเปอร์ ของเฮากำลังแลนมาอยู่ เราอยู่กัวลาลัมเปอร์เนาะ มาเลเซียเนาะนี่เราพักอยู่ สตาร์ เฮียงวะ นี่แหละสันหาชีวิตเราอยู่เมื่อกี้นี่อยู่ตั้งหาชีวิต สันหาชีวิตนี่ตึกแฝดนี่อยู่นี่ตึกแฝด ทีมงานยางไปก่อนแหละ เฮายางกับแหวยางสองคนก็ลองกองแกง ยางเฮากำลังยาง เฮามีไกด์เนาะนำพาเนาะไอ้ไส้เราก็เคยอยู่มาเลมาหลายปีเนาะ โอ้ ครั้งแรก คือกัน อันนี้ก็จะเป็นรถเมล์ประจำทางเนาะครับจอดหับนักท่องเที่ยว เขาปะ โมเมนต์นักท่องเที่ยวออกพิษคนประจำ พื้นที่นี่แหละ โอ้สุดเท่ว่ะสุดดำ เท่ว่ะกูด เฮ้ยเขาใส่แบบนี้ว่าสามสุดกูด นี่ผมอยากใส่สุดอ่ะมันใส่แบบนี้ดีกว่าเอ้าเท่เลย
ไป
H&M ว่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมา
อีอ่ะ H&M นั่นน่ะเกิดว่าของไผ่แล้วก็ยัง โอ้เข้าไปอยู่เบื้องหลังนี่แหละ เขาจะย่างขามไปทางเบื้องนี้ก็สอดทางหลังไว้ใช่
ไป
โอเค
วันนี้พาคุณ
เบิ่งรถเลยเด้
วันนี้แนมา
เบิ่งรถผิดเบื้องบ่ได้เด้ ไป เงียนบ่ไม่บ่ดังว่ะ
เอาตัวอยู่หันแหละ
โอเค
ปัญหา
มาขาม โอ้ แสงผู้ดีงามแล้วตอนนี้บ่ฮ้อนแฮง พอดี ผู้ดียาง
อ่างก่อน
มันบ่ได้ไว้เหรอด้วยเบิ่งดู เช็คไว้
ไม่มีปัญหาเลยไม่เท
ตอนนี้เขาสิย่าง
อ๋อนี่เป็นห้าง
สอดไปทางนั้นแม่น
KFC นี่เป็นห้าง
ห่างเป็น เป็นห่าง
KFC
ได้ห่าง
CKF
ตอนนี้เขากำลังย่าง ต้องตาม Google Map ไอ้ไส้เนาะไอ้ไส้เราพาไป Google Map เบื้องนี้ก็เป็นห่างทุกคน เป็นห่าง ทุกคนก็บ่เคยไผมีไผพา แบบสิพาไปกินอันนี้เพราะว่าเราบ่ฮู้เด้ ก็สิหาเบิ่งข้อมูลที่แต่ก็ถามตุมตามที่ว่าเคยอยู่นี่ ก่อนอาหารการกินอันนี้แล้วก็ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมัน ครั้งแรกหมดทุกคนเลย first time ทุกคนเลยเนาะ บ้านเมืองเขาก็ ค่อนข้างจะสะอาดหน่อยหนึ่งเนาะ บรรยากาศ <coughs> นี่ก็น่าจะเป็นโครงการกำลังเฮ็ดตึกเฮ็ดหยังอยู่ ตึกหลายแห่งนะทุกคนเนาะ ตึกนี่ก็ผู้ป้า โอ้ความสูง เหนื่อยจนแบบ ข้อสิฮะ พี่เจมส์ก็เคยมาได้คืออะไรพี่เจมส์
มาหลายเทื่อแล้ว
แม่นโอ้พี่ดึกเนาะเจ้าผู้จักสถานที่ ท่องเที่ยวกินยาหลายเลยที่สั่ง
แม่นอยู่ข้างๆนี่มีหานลาบอยู่
แม่นบ่ไปที่คิวเลย
ลาบปะติ้ว
<laughs>
หานลาบปะติ้ว
โมเมนต์ ตอนนี้เขากำลังเฮ็ด ตึก เริ่มหายใจงอบงอบแงบแงบแงบแล้ว เริ่มหายใจนั่นแหละ เสียงไหนดีครับ ถ่ายไปบ่มีเสียงนี่สมบูยาวอีกแล้วนี่ เอ้ยดอกยังนี่ ดอกอีดาวดีบ่ คล้ายๆดอกพุดบ้านเฮาสีขาว ว้าว ยาวมากกับพี่ตึก นี่ว้าตึกข้างหลังเฮาเบิ่ง ความสูงหน่อยบ่ นี่เด้ สวนKLCC สวน KLCC นะทุกคน โอ้นี่เขามาถ่ายรูปใส่ห้องทางนี้
อยู่ในตา
สิเห็น โอ้มีน้ำพุน้ำอีก ออกมาพี่แจ็คก็ใส่สุดแลนเนาะ
แม่ไปแลน
อู้แสงงามเลยพี่แจ็คเบิ่งนี่ งามเลย แฮว โอ้แฮว
นะ
โอ้
โอ้
ตึก
แปดวันนี้แล้ว
ตึกแฝด เอ้า มันคือโบแมน บอลหอมดอกนี่อาจจะเป็นอยู่อันนั้น เขาลองไปทายอยู่ดีกว่า KLCC เบื้องไหนก่อนพี่แจ็ค เวลาเขาถ่ายก็ถ่ายอยู่นะ
นั่นเด้เขาถ่ายกันนั่นเด้
โอ้
ยังเห็นขึ้นมานี่เด้
ต้องไปถ่ายเบื้องนั้น
คนยืนนั่นน่ะ ลองเดินไปดูป่ะ
ไปไปไม่อยากถือ เอาลองยางไปเบื้องนั้น โอ้ยนี่ก็ได้อันนี้มันคนกระทายอยู่นี่ โอ้มีอันนี้ ตอนนี้ 4:36ทุกคนเห็นบ่ โอ้ 4:36
واصل واصل.
นี่มีแผน <coughs> แผนผัง แผนเมืองว่าเขาจะไป นี่อย่างแน่ จะบอกไว้เนาะ แต่เราก็บ่เข้าใจ
โอ้มีคนดิ่งเลยพอดีเลย
โอ้
มีหมูเหรอใช่ไหม
อ้าว มีหมู่ละ ไปเฮาไปเบื้องนั้นไปมุมที่ถ่ายรูปเบื้องนั้น เฮาจะถ่ายมีเก็บไว้จัก คือซีนหนึ่งเนาะ ลำโพงก็บ่ได้ถือมาอีกแล้วทุกคน มาแบบ ฟ้าวแล้วก็ลืมถือเครื่องให้ของ ลำโพงเปิดตอนนั้นแหละ หัวนี่กำลังสาใหม่ๆ <coughs> สวนสาธารณะ สวนบ่อนที่เข้ามาย่าง ออกกำลังกายแล้วก็มานั่งหลินวัยรุ่น ครอบครัวพาลูกพาเต้ามาย่างหลินจังซี่เนาะ KLCC ทางเบื้องนั้น
โอ้นี่ดิ โอ้หมูข่อยเต็มเลยเนี่ยข้างบน
โอ้นักวิ่งเต็มเลย โอ้นี่โอ้นี่ มุมนี้งามอ่ะต้องออกมา ไกลๆหน่อยนึง เออเนาะ เออ มันก็ใส่กิ่งเลยเด้ทุกคน ใบหมอกใบไม้นี่แทบสิบ่เห็นเลย
เนี่ยสวย
ในน้ำนะบ่แม่นในนี้เด้ นี่ปลาพี่แจ็ค เมื่อกี้นี่แผนพังมันอยู่หั่นมันต้องยาวเลย โอเค เดี๋ยวเฮาสิ ย่างไปเบิ่งโลมากัน โลมา ปลาวาฬ โอ้นี่ พี่แจ็คมุมนี่ก็ถ่ายกัน โอ้เบบี นี่เฮาย่างไงบ่ นี่ย่างมาก็เห็นเลย ตึก เป็นขวาเป็นสะพานข้ามไปอีก น่าจะแม่นเบื้องนั้น นี่ เนาะก็เลยเป็นประสบการณ์ในชีวิตเนาะมาเดินทางมาบ้านเพิ่นเมืองโต บ้านเพิ่นก็สิมีหยัง หลายอย่างที่มัน แปลกหูแปลกตาไปที่บ่เคยเห็นเนาะ นี่ก็สิเห็นปลาโลมา โอ้ไกลเติบ โอ้นี่ตึกแฝดมุมนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นพวกเราสิไปอันนั้นเนาะ ไป อิหยังวะอยู่เทิง ไอแลนด์อิหยังสักอย่างนี่แหละ ลืมชื่อละ มื้อนี้เราสิอยู่ในเมืองก่อนแล้วก็ตอนจักหน่อยตอนแลง เดี๋ยวสิถ่ายลิปซิงค์อยู่นี่ก่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็สิออกไป สิออกไป หากินข้าวไปกิน พวกสตรีทฟู้ดเข้าเบิงไปเบิงสตรีทฟู้ดไปตรงนั้นคนเดินเขา ไปหาอาหารที่แบบ ไปลองชิมอาหารแต่ก็เมื่อวานนี่ก็กินอาหารไทยอาหารลาวคือเก่า เพราะว่าอาหาร อยู่นี่ก็ รู้สึกรสชาติแปลกๆในบุลองเบิง แต่มื้อนี้ก็สิลองไปกินตัวตูมตามแนะนำมาว่ามันขึ้นชื่ออยู่นี่เนาะสิลองกินเบิ่งว่า สิแซ่บ ส่ำใด แต่ตูมตามแนะนำว่าต้องลองชิมมันอาหารขึ้นชื่ออยู่นี่ นามะอะไรอย่างอย่างเลยแหละลืมชื่อละ เอาเยอะ
What? This one eggplant.
เอาเป็นยังไง
เออเอาไป
บัตร ฮะ เอาไปใส่
เอาไปนั่ง
เอาไปนั่ง
เออเอาไปนั่งเอาไปโต๊ะคุณ
เขา เขาจัดบอลนั่งให้
บอกเขาจัดเองเขา
อ๋อ
คน
เขากินแล้วเขาจะเอาตัวนี้ไปจ่ายเงินเป็นบ่อ๋อโอเคเอา ประสบการณ์กันเนาะอันนี้วางใหญ่จับเอาเองเด้อ
มีเกี่ยวต่อ
เขากินใช้กันตัวยาวอ่ะ
อันนี้
มา กินข้าว โอเค มากินข้าวตาเจ๊ยังมา
หลายวะ
นี่
ที่ไหน
ได้ยังแน่วะ
ก็ หืม ยิบเอาเด้ ฮะ ยิบเอา อ๋อยิบเอา
ปลาหมูสิกินหยังวะ คือเป็นเขาเนี่ยนี่วะ
เออกินกันแล้วเนี่ย เอาเบิดดอกควายแล้ว
เอากินน้ำเลยเอามาหลายอย่างอยู่ ชิมมึงโลดอยากกินยังก็ชิมเอาชิมกันเอา
ก็บอกกล้าเอามายันเอามาเลยโอ้ย
มาชิมเบิ่ง โอ้โห อันนี้แมงวะ ฮะเอาใช่ยังวะเนี่ยวะ
เข้าอินเดีย เวลาจับกินแน่เนี่ยต้องใช้มือกิน
โอ้คนที่ต้องใส่มือกินมันบ่ พอดีแซ่บอยู่
ไม่ได้แซ่บอ่ะ
ได้อยู่
ใช่ป่ะ
ลองกินอาหารอยู่มาเลเซีย ก็เป็นอาหารนะงงเลย ในหัวบุกเอ้ยหัวพักส่งออก ไปอยู่ เพราะอะไร แต่ว่าก็รู้สึกแม่งไม่รู้สึกแบบ
เครื่องเรียน
เลี่ยนๆยังได้บุแต่ก็กินได้อยู่ มะเขือ ขัวมะเขือวะเนี่ย ไม่ใช่ เราว่าอย่างก่อน ว่าเมนูเราทำเมนูอย่าง
เห็นเขาถาม
น้ำเหรอ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเครื่องดื่มพระเจ้าน้ำพระเจ้าเบียร์พระเจ้าอย่าง
อืม เอาน้ำ
นี่เนี่ย
Orange
นี่อย่างนี้เหรอ
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่สอง
เป๊ปซี่
อ่ะ
three เอาอย่างเอาน้ำบ่เลย
อันเดิม
กระท่อม
เอาออเรนจ์
โอ้โหเรือมา ฮอดมาเลยเนี่ย ไรเรือมาฮอดมาเลย
อืม
ฮัลโหล โอ้เดี๋ยวน้ำไปดิน้ำแห้ว
รสชาติก็จะแปลกๆหน่อยนึง เรากินได้อยู่คือว่าโอเค แต่บอกเข้าใจว่า อันนี้คืออย่างว่าเขาผสมกับ อย่างวะนี่ เมืองน้ำกันเนี่ย
กินเดือปากครับแม่
ต้นเพชร
ฮะ
ไม่เอา ปลาหมึกว่ะ
เว้นฝ่ายทหารใส่หมวก
ไม่เอา
ปลาหมึก
เดี๋ยว
นะ
เอาน้ำก่อนน้ำก่อนน้ำก่อนเลยทุกคน ไหวนะ ปลาหมึกแซ่บอ่ะ แดกกันเรื่องแถวเอามะเขือไปมั้ง โอ้พริกพริก เอาพริกพริก อันนี้จะคล้ายๆอาหารเวียด กุ้งทอด กุ้งทอดอะไรอยู่กดจากร้านมันฮะ น่าจะโอเควะ โอเควะ
เออ มั่วกินคนเลย
หลายคนดีกว่า
คุณก้อนครับ
เออ
ปลาหมึกครับ
กุ้งทอดแทบ
ปลาหมึก
ปลาหมึกกระแทบกุ้งทอดกระแทบกินว่ากุ้งทอด เอากุ้ง
อะไร
แดกกันปลาหมึกแดงมึงเอาบ่
มันได้กินแล้ว กินได้เดี๋ยวนี้มัน
จานหนึ่งบ้างไหม
เหยื่อ ก็จะเหยื่อแล้วแต่
อ๋อ เดี๋ยวแต่เขาเลือกอันนั้นเลือกแต่ของกินหลายของกินหน่อย โอเคอยู่เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องเคียงแต่ละอันนี่รู้สึกจาก
แม่น
เครื่องเทศจากหลายหน่อยหนึ่ง แซ่บอยู่
เฮ็ดอาหารนี่
อันนี้เป็นลากูดีกว่า
เฮ็ด
ประมาณ 100,000
เฮ็ดพวกเมนูนี่มันเขารำคาญเลย
ว้าว
มันเทศหลาย
นี่เหรอ
เครื่องมันเทศหลาย
มันแจ่วถ้ามีแจ่วมาคืนแซ่บเลย
ว้าว
แจ่วมาคืนนะ แจ่ว
เวนมุก
แจ่วมาคืนเนี่ยนะ
เวนมุกเวนมุก
เจ้ามาขึ้น
แซ่บเลย
มันอยู่ในโต๊ะมาเนี่ย
แจ่วปลาแดกนะ
เออเออเจ้า
ป้ายหักสุดยางขึ้นมา
อ๋อป้ายห้ามจ้างนี่ทางไปห้ามจ้าง เห็นบ่แดงๆหน่อย
ใช่เหรอ
ก็มาว่า
ๆเขาห้ามใส่อันนั้น
ทำใส่บวงกับสอบมาเลย บวงกับสอบ
แม่นเขาป้าให้เนาะ
เอาแลกกันแถว
สูบยา
สิ้นละกู
คนละเรื่องเลย
แซ่บไหม
ข้าวปลาหมึก เนี่ยน้องบีให้เราเลยน้องบีน้อยหนึ่ง โอ้ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกเนี่ย
บีจะบียังไงหรอวะ
น้อยหนึ่ง
เอาจะเจอยากซีมเนาะ
เอาไปว่าเสียบ
เอา
เราลองกินแบบ
แบ่งกันกินมีทำอะไรก็กินทำนั้น
อย่าลืมว่า ไม่เป็นสนใจเขาดอก
คนมันหนังมัน เขาจะใช่
เหมือน
ถ้าจะทำมันเพื่อนสินะ
เอาง่าย
คนมันก็ได้
เดี๋ยวแล้วคน
ๆเพราะผมว่าเขาสนใจเขาหลาย คือวงคือเบิร์ด
เขาสนใจตัวเองหลายกว่า
คือเขาน่ะกินเขาสดแน่ มาเนี่ย น้องจากมันคือแบบ ที่บ้าน
เอาใส่เมื่อกินกันเนี่ย กุ้งทอดนี่แซ่บ
แค่เอาเรื่อง ตัวไม่นะ
น้ำมันเลย ก็แปลกๆวะ น้ำเกลี้ยง
ทางไม่ดิ
ก็ใส่นุ่ม
บะหมี่บีบมาสดๆ คั่นมาสดๆมันแบบ
ออเรนจ์เมื่อกี้
มา
มันเป็นฟองมันแบบ
ตัวไหน
โอเคแซ่บอยู่ตัว
อันนี้ตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะ
ตัวนี่โอเค
เมื่อวานเขาไก่แบบ
ต้องกินถือปาก
เนี่ยมาเห็นก็เห็นเป็นเจ้าขาย
อ่านว่าหนึ่งที่มันยากนะ ป้าแหง ไปเป็นคนที่ผมมักกินปลาแห้งอยู่แล้ว
เอาไปสั่งแบบสิเอา
ร้านมันหายไปเลย
เนาะ แท็กซี่มาเลยเย้
โอ้แบบซีมาเลก็มีว่ะ มีแบบซีมาเลไอ้อเมริกาวะนะ บรรยากาศขั้นเป็นเล่าไว้ได้เฮาก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทเนาะทุกคน ปล่อยคืออะไรบ้านคนเดียววะบัตโตดิ มันบอกบัตโตเนาะ บัตโตเฮาได้โต203 293คิวที่บอกเป็นคิวที่บอก คิวที่เฮากินเนาะ
โมเมนต์
แจ็คหูอยู่ที่บอลเนี่ยเนาะ
ราคา
แล้วเท่านั้นมาเนี่ย
แม่พี่แจ็คหูอยู่พี่แจ็คเข้านัดกันอยู่นี่ เรื่องพี่แจ็คไปเลยวะ
ว่าให้เราสั่งต่างหากก็ได้
นี่คืออย่างต้องรอไว้เย็นเลย
อ๋อยังมาเนี่ยยังเอาไปยังมา
เข้าบ้านเหรอ
แม่นบอก โมแม่นดิ
เอิ้นเข้าอย่างมันมีซื้ออยู่ เข้ามาเลย
แม่นมา
แพงเลย
เอามาเลย
ของคือเป็นเม็ดยาวๆอะ
เพราะว่าแบบคนที่แบบหลายคนนะ คนแบบเป็นศาสนาอิสลามแล้วมากินข้าวแบบนี้
ข้าวแรงนิด
อินเดีย
อันน่ะ
มันมีซื้ออยู่
มันมีชื่อว่าบาสมาราติ
แม่นบอก
ข้าวนี่นะ ข้าวเจ้าห้ามจ้าแม่นนะ วันนี้ก็ sticky rice อันนี้
อ่ะฮะ
บาสมาติ บัส
บัสมาเลย
บาสมาราติ
บัสมาลาซี เอ้า
รถเมล์
จักแม่นบ่แม่น
เอารถเมล์ในบัส
ห้อยแหวมีเสียงอยู่บ่
นี่
คือหายไปเหมือนเสียงเต้นอยู่
มันบ่ ข้างใต้ไม้มันจังขึ้น
อ๋อ คือว่าโอเคอยู่ของกินก็ แต่รสชาติสิแปลกๆหน่อยนึง คันผู้ใดบ่เคยกิน คือพวกเราบ่เคยกินนี่ก็สิแปลกๆหน่อยนึง
บ่หมด
เจ้ากินได้นะ
บ่หมดนี่เข้ามาเลย
ไข่ต้มโอเคแล้วกู
บังคับตัวเองเลย
ครับ
บุฟเฟ่ มาได้มาต่อกับบุฟเฟ่
เสียงอย่าบ่นหน่อยหนึ่งเด้อทุกคน ไม่ก็เสียงมันบ่ตัดนะ
บาสมาติ
บ่ไม่เมื่อกี้นะ ไม่นะมัน
ไข่ต้มกับแซ่บ
บ่ได้ ไม่ตัวใส่โตเฮานะ
ไข่ต้มกับแซ่บซ้ำไข่ต้มนะ
<laughs> คือกันกับไอ้โตกันเด้ว่าดิ
กับเขาแบบ
เอา เห็นบรรยากาศเขากินที่เจมกันอะไรหลายอย่างโอ้ที่เจมนี่เต็มจนโมเห็นเขาเลยเนาะว่ายังเป็นเขา
เป๊ปซี่มาเลยเนาะ
เฮ้ยเขาบอกได้โฆษณาว่าต้องเอาเขา ไอ้ไส้กับอะไรหลายอย่างอยู่มีไก่มีอย่างก็มี
บอกอังกฤษไหม
ไก่ต้ม
บอกอังกฤษไหม
ฮะ
บอกอังกฤษเด้อ
มะเขือมะเขือ
ชิคเก้น
ชิคเก้น
Eggplant.
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบยังก็
Okra. Okra.
baby chicken ลูกกระเจี๊ยบเลยลูกไก่ เฮากับพวกขาดบ่ได้แป๊บซี่ไปเฮาต้องเติม เฮาก็หลายอย่างเลยเฮากินไปนี่
ขอขัก
ต้องยังแซ่บอยู่
สามารถเที่ยวอีโฮมได้บ่เท่า
มีคนรักไปเนาะ
เลี้ยงถูกอะไรขาไก่กับไก่ต้มเนาะจิกไปจิกมาอยู่แหละยังบ่ทันแล้วอยู่ ตาเจก็กินมันเบิดเด้อตาเจเด้อกินมันเบิดเด้อตาเจเด้อเจ้า
ไม่แล้ว
บ่ได้ได้กินมันเบิดเข้าไม้ได้
โอเค
โอเค
เอาไปยัง
เดี๋ยวถามพี่แจ็คมาก่อนเขาจะสิทายไหม น้องผักกินเขากันก่อนเนาะทุกคนเนาะ เห็นบรรยากาศว่าเขากินกันอยู่ใน food court เนาะทุกคนก็จะเห็นหลายๆบรรยากาศ อาหารเนาะ
มานี่
ห้ามสูบยา
กินมา
เอ้าเขาคือบอกว่าห้ามใส่ซอมใส่โอ้ใส่ซอมใส่มีด
ใช่แบบนี้เลยแบบ เพราะมันสเต็ก
โอ้ห้ามใส่แบบนั้นแหม เขาว่ายังก่อย
No outside food and drink เข้ามาห้ามเอาอาหารข้างนอกเข้ามาในนี้
อ๋อโอเค
โอ้ ใจกล้าสอบ
ต้องใส่กาซอมเฮาปันกวน
ฮะ
ไม่ใช่เดี๋ยวโนเป็น
บ่แม่นหรอก โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เฮากะ พักผ่อนกินข้าวเดี๋ยวเฮาสิกลับไปโรงแรมก่อนไปพักผ่อนก่อน น่าจะถ่ายเพลงกะเจอยู่ซึ่งสระว่ายน้ำนั่นอยู่ กะสิพักผ่อนมื้อ เฮาสิออกไป เป็น เดินทางจากนี้ประมาณชั่วโมงหนึงที่บอกเป็นผู้ เป็น คล้ายๆข้างเวียดนามก็เป็นบานาฮิลเนาะคล้ายๆแบบนั้นเนาะ จื่อแต่ว่า ไฮแลนด์ ทั้งหน้าบ่ฮู้ว่าอีหยังลืมชื่อ แต่เดี๋ยวมื้อฮู้ชื่อแล้วสิบอกใหม่ ลืมชื่อว่าเราสิไปไสกัน ไปเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวดีเขาเจ้าก่อน เจ้าย่างสวนมาก อย่าลืมฝากช่อง Sophana.2 Life Style 22ของ Sophana ไว้การใส่ชีวิตไปใส่มาใส่กับสีอัปเดตตรงนี้แหละทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่ง บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน